วันนี้พาทุกคนมาร้านนายแอร์หมูจุ่มบางบอนสามกันค่ะทุกคนบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงนะคะ เมนูเขาจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราพามาดูกันนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นร้านที่ขายแบบส้มตำลาบหมูน้ำตกอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่าก็จะมีเสริมด้วยพวกเมนูกุ้งเผานะคะ ปูนึ่งปูเผาปลาหมึกอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราพามาดูบรรยากาศร้านกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีโซนที่นั่งเยอะนะแล้วก็ด้านในเนี่ยโซนที่นั่งค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถนะคะที่จะนั่งได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใครมาก็คือบอกเลยว่าสะดวกมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถมาได้เลยที่สาขาบางบอนสามนะ แล้วก็จะมีโซนที่นั่งด้านข้างแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วเขานะคะก็จะมีกุ้งนะคะเป็นๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนอยู่ในตู้นะ บอกเลยว่ากุ้งเนี่ยก็ไซส์ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ ใครจะสั่งพวกแบบกุ้งย่างกุ้งเผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะ เมนูปูเองเนี่ยเขาก็มีนะคะ ทุกคนนี่นะคะบอยก็ถ่ายเมนูมานะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามีเยอะมากๆเลยนะ หรือว่าจะเป็นพวกกับข้าวผัดคะน้าผัดกะหล่ำอะไรคือเขามีหมดทุกเมนูเลยค่ะ พวกเมนูพวกนี้ก็จะเป็นป้ายพวกเมนูแนะนำนะ โดยวันนี้นะคะที่พลอยสั่งมาเนี่ยก็จะมีเมนูส้มตำปลาร้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแบบน่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วพลอยเนี่ยก็ยังมีสั่งอีกหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกแบบซุปหน่อไม้แบบนี้นะคะเนี่ยซุปหน่อไม้แบบเนี้ยก็คือน่ากินมากๆนะคะ รสชาติพลอยบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ ก็คือทำได้นัวมากเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ควรพลาดค่ะตามชื่อร้านเลยนะคะนายแอร์หมูจุ่มนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จับหมูจุ่มนะคะมาหนึ่งเซตนั่นเองนะก็จะมีแบบผักมีแบบเครื่องอะไรมาให้ครบเลยนะคะ ทุกคนนะก็คือแบบรอกินกันได้แบบอร่อยเลยนะคะ แล้วก็เมนูสุดท้ายที่พลอยสั่งมาแล้วบอกเลยว่าอร่อยมากๆนะคะ คือยำหอยนางรมคือเครื่องเขาแน่นมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็รสชาติเนี่ยพูดเลยว่าจัดจ้านค่ะสำหรับใครที่กินเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถนะคะมาจัดต่อพวกของหวานอะไรแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนนะแล้วก็ห้องน้ำของเขานะคะ ก็มีให้บริการแบบสะดวกเลยนะคะ สามารถเข้าได้แล้วก็ค่อนข้างสะอาดเลยนะคะ ใครอยากมาก็มาตามกันได้นะคะ ทุกคนที่นายแอร์หมูจุ่มนะคะ อยู่ที่บางบอนสามนะคะ สาขาที่พลอยไปแต่ว่าจริงๆแล้วเขามีหลายสาขามากๆเลยลองไปดูค่ะ